นักผจญภัยที่รักทุกคน ถ้วยซูเปอร์เกล็น Crystal of Atlan ซีซั่น1จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 สิงหาคม ปี 2025 โดยการแข่งขันครั้งนี้แบ่งออกเป็น 4 โซนการแข่งขันได้แก่ โซนเซิร์ฟเวอร์คอเดียส โซนเซิร์ฟเวอร์โอฟิเลีย โซนเซิร์ฟเวอร์ปอเลเนส และโซนเซิร์ฟเวอร์เมลาเดีย การแข่งขันครั้งนี้แบ่งออกเป็นการแข่งขัน PVP แบบทีมแบบ 3v3 การแข่งขันชิง speed PVE ชิง speed 8 คน และจะจัดรอบชิงแชมป์ออนไลน์ระหว่าง 13-14 กันยายน ปี 2025 เพื่อคว้าเกียรติยศแชมป์โซนการแข่งขัน การแข่งขัน PVP แบบทีมแบ่งออกเป็น 4 ช่วงดังนี้ รอบคัดเลือก 7 สิงหาคมถึง 17 สิงหาคม ผู้เล่นที่สมัครแล้วจะได้เข้าร่วมการแข่งขันจัดอันดับ PVP แบบเดี่ยว และจัดอันดับโดยอ้างอิงจากคะแนนเฉลี่ยของทีม โดยทีม 50 อันดับแรก ในโซนคัดเลือก 1 และ 2 ของโซนการแข่งขันโอฟิเลีย จะผ่านเข้ารอบ และทีม100อันดับแรกในโซนการแข่งขันอื่นๆ ก็จะผ่านเข้ารอบ รอบเลื่อนขั้น 21 สิงหาคมถึง 27 สิงหาคม ผู้เล่นของทีมที่ผ่านเข้ารอบ จะเข้าร่วมโหมด PVP แบบทีม และจัดอันดับโดยอ้างอิงจากคะแนนเฉลี่ยของทีม โดยทีมเสียอันดับแรกในโซนคัดเลือก 1 และ 2 ของโซนการแข่งขันโอฟิเลีย จะผ่านเข้ารอบ และทีม 8 อันดับแรกในโซนการแข่งขันอื่นๆ ก็จะผ่านเข้ารอบ รอบคัดออก 30 สิงหาถึง 7 กันยายน ทีมที่ผ่านเข้ารอบจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม โดยจะใช้โหมด PVP แบบทีมการแข่งขันแบบโบ 3 แบบพบกันหมดเพื่อเก็บคะแนนในกลุ่ม ซึ่งทีม 2 อันดับแรกของทั้ง 2 กลุ่ม จะมาสลับการแข่งขันเป็นคู่แบบโบ 5 แพ้คัดออก ผู้ชนะของทั้งสองการแข่งขันจะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ รอบชิงแชมป์ออนไลน์ 13 กันยายน 2 ทีมแข่งขันกันแบบโบ 7 ผู้ชนะจะได้เป็นแชมป์ และการแข่งชิง speed PVE รอบคัดเลือก 7 สิงหาคมถึง 19 สิงหาคม ทีมที่สมัครแล้วสามารถเข้าร่วมการท้าทายการแข่งขันชิง speed พิธีสืบบัลลังก์ราชินี โหมด Elite 8 คนได้หลายครั้งภายในเวลาที่กำหนด โดยจะจัดอันดับตามเวลาเคลียร์ด่านได้เร็วที่สุด ซึ่งทีม100อันดับแรกของแต่ละโซนการแข่งขันจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบเลื่อนขั้น 23 สิงหาคมถึง 29 สิงหาคม ทีมที่ผ่านเข้ารอบสามารถเข้าร่วมท้าทาย การแข่งขันชิง speed แม่ทัพรวมพลัง โหมดตำนาน 8 คนได้หลายครั้งภายในเวลาที่กำหนด โดยจะจัดอันดับตามเวลาเคลียร์ด่านได้เร็วที่สุด ซึ่งทีม 30 อันดับแรกของแต่ละโซนการแข่งขัน จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบคัดออก 3 กันยายนถึง 5 กันยายน ทีมที่ผ่านเข้ารอบสามารถเข้าร่วมท้าทาย การแข่งขันชิง speed พิธีสืบบัลลังก์ราชินี โหมดตำนาน 8 คนได้หลายครั้งภายในเวลาที่กำหนด โดยจะจัดอันดับตามเวลาเคลียร์ด่านได้เร็วที่สุด ซึ่งทีม 3 อันดับแรกของแต่ละโซนการแข่งขัน จะผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ รอบชิงแชมป์ออนไลน์ 14 กันยายน 3 ทีมรอบชิงแชมป์จะท้าทายชิง speed 2 รอบได้แก่ โหมดพิธีสืบบัลลังก์ราชินี และโหมดแม่ทัพรวมพลัง โดยอ้างอิงตามอันดับรอบคัดออก ซึ่งจะนับรวมเวลาเคลียร์ด่านของทั้งสองรอบ ทีมที่มีเวลาเคลียร์ด่านได้เร็วที่สุด จะคว้าแชมป์ไปครอง รางวัลการแข่งขันครั้งนี้ มาพร้อมทรัพยากรเกมปริมาณมหาศาล ไอเทมในเกมจำนวนมาก พร้อมกรอบโปรไฟล์เฉพาะการแข่งขัน ฉายาสุด limited ยศรุ่นพิเศษ และออร่ารุ่นพิเศษที่สามารถรับได้